ปฏิจจสมุปบาทแห่งการอยู่ด้วยความประมาทของอริยสาวก พระเจ้านันทิยสักกะได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โสตาปฏิยังคะทั้งหลายสี่ประการของอริยสาวกใด ย่อมไม่มีเสียเลยโดยประการทั้งปวง อริยสาวกนั้นหรือหนอที่พระองค์ตรัสว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท ดูก่อนนันทิยะ โสตาปฏิยังคะทั้งหลายสี่ประการของบุคคลใดย่อมไม่มีเสียเลยโดยประการทั้งปวง เราเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นคนนอกวงตั้งอยู่ในฝ่ายแห่งปุถุชน ดูก่อนนันทิยะ อริยสาวกเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทและเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทมีอยู่อย่างไรนั้นเราจักแสดงแก่เธอเธอจงฟังให้สำเร็จประโยชน์ ดูก่อนนันทิยะ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยพุทธอเวจจัปปสาทะ คือความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหวอีกต่อไปดังนี้ว่า แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ อริยสาวกนั้นยินดีอยู่แต่ในธรรมเพียงเท่านั้น ไม่พยายามให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อปวิเวกในกลางวัน เพื่อปฏิสันลานะในกลางคืน เมื่ออริยสาวกนั้นเป็นผู้ประมาทแล้วอย่างนี้อยู่ปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้มีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ อริยสาวกนั้นย่อมถึงซึ่งการถูกนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท ดูก่อนนันทิยะ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยธรรมอเวจจัปปสาทะ คือความเลื่อมใสในพระธรรมอย่างไม่หวั่นไหวอีกต่อไปดังนี้ว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยกาล ควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อริยสาวกนั้นยินดีอยู่แต่ในธรรมเพียงเท่านั้น ไม่พยายามให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อปวิเวกในกลางวัน เพื่อปฏิสันลานะในกลางคืน เมื่ออริยสาวกนั้นเป็นผู้ประมาทแล้วอย่างนี้อยู่ปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้มีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ อริยสาวกนั้นย่อมถึงซึ่งการถูกนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท ดูก่อนนันทิยะ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยสังฆอเวจจัปปสาทะ คือความเลื่อมใสในพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวอีกต่อไปดังนี้ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรมเป็นผู้ปฏิบัติชอบ คือคู่บุรุษสี่บุรุษบุคคลแปด นี้พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ควรของคำนับเป็นผู้ควรแก่ทักขิณาเป็นผู้ควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า อริยสาวกนั้นยินดีอยู่แต่ในธรรมเพียงเท่านั้น ไม่พยายามให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อปวิเวกในกลางวัน เพื่อปฏิสันลานะในกลางคืน เมื่ออริยสาวกนั้นเป็นผู้ประมาทแล้วอย่างนี้อยู่ปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้มีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ อริยสาวกนั้นย่อมถึงซึ่งการถูกนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท ดูก่อนนันทิยะ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยกันตศีลคือศีลที่พระอริยเจ้าพอใจ อันไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย อันวิญญูชนสรรเสริญแล้ว อันตัณหาและทิฏฐิไม่ลูบคลำแล้วเป็นไปเพื่อสมาธิ อริยสาวกนั้นยินดีอยู่แต่ในธรรมเพียงเท่านั้น ไม่พยายามให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อปวิเวกในกลางวัน เพื่อปฏิสันลานะในกลางคืน เมื่ออริยสาวกนั้นเป็นผู้ประมาทแล้วอย่างนี้อยู่ปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มีปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มีย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้มีทุกข์จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ อริยสาวกนั้นย่อมถึงซึ่งการถูกนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท ดูก่อนนันทิยะอย่างนี้แลอริยสาวกเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท